สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้องพล สไตล์นะครับผม วันนี้ครับวันนี้มากินข้าววันนี้มาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเบิ่งนะครับผม <laughs> วันนี้มีคอนเทนต์ แบบว่าเป็นคอนเทนต์ที่มาขอบคุณครับผม ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ครับผมอยู่ในช่องของก้องพลครับผมทั้งทาง YouTube Facebook แฟนเพจครับผมถ้าผู้ใดไม่ได้ติดตามแฟนเพจก้องพลก็เข้าไปติดตามได้นะครับ ซื้อก้องพล สไตล์ครับเป็นแฟนเพจใน ใน Facebook ครับผมกับบ่เห็นกับเขาไปเบิ่งในเฟซกล้องก็ได้ก้องทรงพล ซื้อเฟซครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างติ๊กมานี่ครับ จำได้บ่ครับผมคลิปแรกที่กองลงไป นี่ครับเสื้อตัวนี้เลยครับ กับกีตาร์ตัวนี้นะครับผมที่ลงไปตอนนั้น นี่ก็เป็นเวลาสองเดือนแล้วครับ ได้ยอดอยู่ประมาณสี่ร้อยครับสี่ร้อยกว่า ก็ขอบคุณครับที่เขาไปเบิ่งเขาไปติดตามให้กองนะครับถ้าใครมีอย่างแนะนำกล้องครับให้กองเฮ็ดอย่างในช่องอยากอยากเบิ่งกล้องในสไตล์ใดก็บอกมาเลยครับว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกับเขาก็เห็นไปแล้วร้องเพลงก็เห็นไปแล้วอยากให้เฮ็ดกิจกรรมแบบแกล้งกันหรือเฮ็ดหยังจังซี่ก็บอกเลยครับแต่ว่าช่วงนี้ไปไสบ่ได้ครับ <laughs> โควิดครับเฮ็ดได้แต่อยู่ห้องครับช่วงนี้มันเป็นจำกัดจำกัดจำกัดพื้นที่อ่ะไปไสบ่ได้ครับ เดี๋ยวสิพยายามหาแนวให้มันเบิ่งได้ตื่นเต้นกว่านี้ครับเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง เรื่อยๆครับตอนนี้ก็เบิ่งเฮ็ดกับข้าวไปก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับผม ฮักหน่อยๆก็ฮักนานๆนะครับผม
君の虜になってしまえば。
กับกองกับว่ามีอย่างตอบแทน ในความมีน้ำใจของ เอฟ ซี นะครับผมก็ สิมาร้องเพลงตอบแทนนะครับผมเพลง ยังบ่ลืมครับผมแต่งโดยก้องพลครับผมร้องโดยก้องพลกันครับมา จัดไปครับมวนบ่มวนกับฝากไปฟังน้ำได้ครับคลิปแรกเลยครับผม
ถึงสิอยู่ไกลปานใด แต่หัวใจก็ยังผูกพัน ฮักเดียวคือเจ้าเท่านั้นสิบ่มีวันสิลืมลาลง มันคงคือเจ้า แม้เฮาสิห่างกันไป ฮักเดียวอ้ายบ่เสื่อมคลายแม้นกายสลายคงยากสิลืม อ้ายอยู่ตรงนี้แต่ฮักที่มีก็ยังบ่ลืมถึงเจ้าเป็นของคนอื่นอ้ายก็บ่ฝืนดึงเจ้าคืนมา หากเป็นไปบ่ได้ แม้ใจฮักก็ต้องจากลา เก็บ แห้งเอาไว้เช็ดน้ำตาเมื่อเจ้าบอกลาไปเป็นของคน อื่น สมองหูดีว่าเจ้ามีคนคอยดูแล แต่ใจก็อยาก take care อยากดูแลตัวเจ้าเสมอ หากเจ้าแปรตายแต่สุดท้ายก็ได้แค่ เฮา อยากลืมความฮักสองเฮาแต่หัวใจก็บ่อาจลืม อายอยู่ตรงนี้แต่ฮักที่มีก็ยังบ่ลืมถึงเจ้าเป็นของคนอื่นอายก็บ่ฝืนดึงเจ้าขึ้นมา หากเป็นไปบ่ได้ แม้ใจฮักก็ต้องจากลา เก็บแหงเอาไว้เช็ดน้ำตาเมื่อเจ้าบอกลาไปเป็นของคน อื่น
จบลงแล้วครับผม เพลง ยังบ่ลืมครับผม แต่งโดยก้องพลครับร้องโดยก้องพลครับ <laughs> ครับแต่ผู้ใดว่าได้ฟังแบบที่ก้องร้องคลิปแรกแบบว่าต้นฉบับเลยเข้าไปเบิ่งครับคลิปแรกครับผมล่างสุดครับ กดเข้าไปเบิ่งเลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผมกะสิก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม การรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ฝากเข้าไปติดตามแฟนเพจ ก้องพล สไตล์ด้วยนะครับผมอยู่ใน Facebook นะครับถ้าไม่เห็นก็พิมพ์ซื้อเฟซก้องกันเลยครับ ก้องทรงพลครับผม เดี๋ยวประธานการจะขึ้นลิงก์มาให้ครับผม ครับถ้าอยากเห็นก้องเฮ็ดหยังสไตล์ใดก็คอมเมนต์บอกกันมาเลยครับผมตรงนี้ครับคลิปนี้บักลาก้องพลก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย